อย่างน้ำเด้อ เด้อ เฮ็ดเอาเองเด้อ
ปิ่นเร็ว ปิ่นท้องเร็ว
อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ
ปิ่นท้องโซ่อีแม่หน่อยเร็ว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ปิ่นเร็วลูกเร็ว
เอาปินทองให้แม่เบิ่งเร็วๆปินทองให้แม่เบิ่งเร็ว
ปิ่นท้องเร็ว
เดี๋ยวเร็วปินลงปินลงลงเอาลงไป ลงไป เอาลงไป
บิวยากอีหลี
เอาลงไป
เฮ็ดคือหนึ่งไหมลูก
เอาปีนลงไปนี่
ไม่หรอบ่
ปีนลงไปเร็ว
หงายเร็ว
ปีนลงไปยายหมูย่างน้ำเร็วยายหมูเอาปีนเลย
หงายเร็ว
เอาปีนลงไปเออเออ
ไป ไปไป
เอฟเอฟ
ไอ้อย่าไปกัดมัน อ้าว
เอาดึกเข้ามาดึกเข้ามา
อย่าไปกันอย่าไปกิน
ดึกเข้ามาหาแม่ยายเร็ว
มาพี่เร็วมาหาพ่อเร็ว
ดึกเข้ามาเร็วดึกเข้ามา ดึกเข้ามากินดิ เร็ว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 
<laughs> ขอส่วน
เร็ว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  เร็ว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 ดึกเข้ามาเร็ว ดึกเข้ามาหาถ้วยไปเร็วเร็ว มามา ดึกเข้ามา ขอไอกินปันมาหน่อยเร็วเร็ว ดึกเข้ามา
หงายติล่ะโอ้ยจนสิตกบอลแล้วอ้อมทิศล่ะ เฮ็ดคือหนึ่งแม่ลูกปล่อยข้างหนึ่งแหม
นี่ละ
ลาไปฟื้นไว้เว้ย พลิกมาเร็ว ทางพี่เร็ว เฮ้ยเสียงแมววะ
ไปไม่กินนะว่าไปไม่กินแล้วไม่กินอย่างนี้
มันสิยามมันสิมาดู ไม่บ่ลูก ไม่กับพี่กลับเร็วนอนหงายเร็ว พลิก
ตัดเงี้ยเย็นหนึ่งนี่จะถึงตรง
พลิกจังซี่ พลิกเร็ว เอาไปกิน อาหารสกปรกเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน หายแล้วลูกเร็ว เอาไปกินพา ก็สิมาข้านมาตูดอีหยังหงายไหม สกาย น้องสกายไปกินครับ ผานสกปรกลูก หายไปหายไป <laughs> มันพยายามคลานแหละพยายามตูดมันตูดว่าไปเดี๋ยวลูกบอลมื่นวะ โอ้ เป็นไอ้หนุ่มตอดเหรอเว้ย หนุ่มจอมตอด หงายเร็วอันนี้เร็วหงายเร็วคนเก่งแล้ว อย่าไปกิน หงายแล้วลูกเร็ว โอ้ยมันก็เมื่อยแล้วเว้ยแนวนี้
โอ้ย โอ้ยเมียเลยบอกลูกโอ้ย
เมื่อยก็นอนติล่ะ ปล่อยเจ้าของลงไปเออปล่อยของลงไปลูก มาฝืนเจ้าของไว้มาคลานเล่นอยู่นี่
แต่เสียนผมบ่ได้กวาดเฮียนเดียวมือนี่ ไม่ได้กินดอกแมวเอ้ย กินกับตียามมาอยู่น้ำอีกละ
เริ่มสิศูนย์ไป ปล่อยเจ้าของลงไปไม่รู้ปล่อยไปข้างนึงอ่ะ <laughs> ยับจนขึ้นมาตั้งบอลเลยเนี่ยขา <laughs> อย่าขั้น เล่นบักตอดเอา พลิกไปเร็ว อยากกินอยากกินอยากกิน มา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  พอแล้ว
ต้มน้ำไว้จะเข้ากัน ต้มน้ำลูก น้ำ
โอ้ย